สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับหมอดูในตำนานเรื่องเล่าขานจากตำนานสู่ชีวิตจริงวันนี้เรามาพบกับด้านมืดของ กาสลองกันดีไหมครับผมกากสลองเราก็มีฝาแฝดอีกคนหนึ่งคือส่องปี๊บนะครับผมส่องปี๊บมาแล้วครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นการทำนายอีกรูปแบบหนึ่งนะครับโดยการใช้ไพ่อย่างเดียวเลยนะครับไปดูกันครับว่าเมื่อฝาแฝดอีกคนหนึ่งของกาสลองนะครับมาในแบบด้านมืดๆเพราะราหูย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของราพะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับตนุครับมีดาวศุกร์อยู่ใช่ไหมครับผมเมื่อดาวศุกร์อยู่เดี๋ยวดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระเพราะนั้นตนุคือตัวตนครับไพ่ที่ใช้เราก็ต้องใช้ไพ่ที่มืดที่สุดนั่นคือ องค์แม่นิโคนะครับผม Ace of Swords นะครับผมตนุนั้นคือเรื่องของตัวตนสิ่งที่ติดตัวมานะครับ คือตัวตนคือตัวตนที่แท้จริงของนางเลยอะไรประมาณนี้เพราะนั้นได้ Eight of Swords มาครับเพราะฉะนั้นในการทำนาย 17 กันยายนจนถึงประมาณ 17 ตุลานี้ Eight of Swords นั้นคืออยากได้ฉันต้องได้ฉันมีความอาฆาตฉันมีความมุ่งมา่ฉันมีความมุ่งหมายที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จให้จงได้โอ้โหนะครับผมไปดูต่อที่เรือนของกระดุมพระกันดีกว่านะครับเมื่อย้ายมาเป็นกระดุมพระครับผมกระดุมพระคือสิ่งที่ติดตัวมาสิ่งที่ติดตัวมาของนางคืออะไรครับนางคือ The Sun ครับนางได้ไพ่ The Sun นั่นคือความร้อนแรงความใจร้อนมาจากดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนของสหัชชะได้ไหมในช่วงเดือนนี้คนลัคนาราศีกรกฎเองนะครับหรือว่าส่องปี๊บของเราเองนั้นมีทั้งความมุ่งมั่นความมุ่งหมายอยากจะทำต้องทำให้สำเร็จนะครับอยากได้สิ่งใดต้องทำให้ได้และก็มีความร้อนแรงเหมือน The Sun เหมือนกับพายุที่ไล่พัดตาม คนที่ขี่อูฐในทะเลทรายขณะนี้ไปนะครับในเรื่องของสหัชชะล่ะครับเรื่องของคนรอบข้างจะเป็นอย่างไรครับ ในบทบริบทของคำว่า14สหัชชะเนี่ยมันแปลว่าการที่ได้เป็นคนของสังคมถูกไหมครับการเป็นคนของสังคมเป็นที่รักของคนทุกคนก็ยินยอมยินดีต่างๆนานาทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่ในใจของส่องปี๊บคิดอย่างนั้นหรือเปล่าส่องปี๊บไม่ได้คิดอย่างนั้นส่องปี๊บคิดว่าโอ้ย Ten of Swords เหนื่อยหน่ายเหลือเกินอยากจะตัดขาดจากพวกนี้มันไปให้จนได้นะครับผมเพราะว่า การที่จะต้องรับผิดชอบต่อคนรอบข้างเป็นดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนของศาสตร์ชาเป็นดาวพุธต้องเจรจากับคนรอบข้างแล้วฉันจะต้องทำตัวให้เป็นที่รักของคนรอบข้างฉันทำอย่างนั้นฉันทำได้เหรอนิสัยของคนลัคนาราศีกรกฎตอนนี้อาจจะบอกออกมาว่าเป็น Ten of Swords ก็คือว่าโอ้ยอยากจะตัดอยากจะแบบว่าฆ่ามันทิ้งไปอย่ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของฉันมากจนเกินไปจนได้ไหมฮะนะเป็นลักษณะแบบนี้ไปนะครับผมแล้วไปดูเรือนต่อไปคือเรือนของพันธุครับผมพันธุของนางจะเป็นอย่างไรครับพันธุของนางนั้นคือเรื่องของสองเหรียญการแบ่งสมบัติเนาะการแบ่งสิ่งที่ควรจะได้การที่จะควรจะครอบครองหรือการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของพันธุคืออะไรครับพันธุคือเรื่องของบ้านคือเรื่องของการขวนขวายสองเหรียญคือเรื่องของการหย่าร้างการแบ่ง สิ่งต่างๆออกเป็นสองด้านด้วยกันในภาพนี้เองก็เปรียบเสมือนกับนางอาจจะเป็น คนนี้ใช่ไหมครับแล้วก็สั่งคนนู้นสั่งคนนี้ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้นะครับเจ้ากี้เจ้าการในชีวิตของนางนางเป็นอย่างไรไหมคนลัคนาราศีกรกฎตอนนี้คุณเป็นอย่างนี้ไหมรู้สึกที่จะอยากจะจัดการสิ่งต่างๆรอบตัวของคุณให้มันเป็นไปตามจุดประสงค์ของตัวคุณเองนะครับและไปดูต่อที่เรือนของปุตตะครับผมปุตตะคือเรื่องของบริวารใช่ไหมครับเรื่องของบริวารตอนนี้มีดาวอะไรอยู่มีดาว57ที่เป็นนวางอยู่นั่นคือเรื่องของ The Star ครับก็คล้ายๆกับดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนของราชาโชคใช่ไหมครับอยากได้ความรักแล้วก็ดาวศุกร์ก็ย้ายมาเป็นกระดุมพระ1 4ก็อยู่ในเรือนของสหัชชะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกรกฎครับด้านมืดของคุณตอนนี้คือคุณหวังไว้ว่าอยากจะได้บางสิ่งบางอย่างอยากให้ความฝันของคุณนั้นประสบความสำเร็จเป็นสิ่งที่คุณต้องการไขว่คว้าหามาแต่บางครั้งบางทีคุณเองอาจจะมองดวงดาวที่อยู่ไกลเกินไปคุณไม่มองในสิ่งที่ใกล้ตัวเกินไปบางทีใกล้เกลือกินด่างนะจ๊ะส่องปี๊บ บางทีก็ต้องระวังจุดนี้เอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ในเรือนของอลิล่ะครับในเรือนของอลิเองนั้นไพ่ที่ได้ขึ้นมานั้นคือเรื่องของ justice การที่จะต้องอยู่ตามกฎเกณฑ์ 50-50 หรือความยุติธรรมบางทีส่องปี๊บไม่คิดว่าโอ้ยกาสลองทำไมมีหมอซับมาจีบมานู่นมานี่มานั่นแต่ทำไมซองปี๊บจะต้องทำตัวเป็นผู้หญิงอีกนิสัยแบบหนึ่งใช่ไหมเพราะนั้นส่องปี๊บก็เลยรู้สึกว่าความยุติธรรมมีที่ไหนเนาะ54 57ใช่ไหมครับ57ตกอยู่ในเรือนของอลิ The Justice ความยุติธรรมฉันไม่คิดว่าโลกนี้มันจะมีความยุติธรรมสำหรับฉันเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่มันเป็นอุปสรรคเป็นศัตรูของฉันมันเหมือนกับกรงที่มันกัดกั้งขวางเจ้าตัวปลาหมึกที่จะมีหนวดที่เลื้อยยาวยอดเลื้อยออกไปเพื่อที่จะไขว่คว้าสิ่งที่สองปี๊บต้องการเพราะฉะนั้น อลิคืออุปสรรคศัตรูกั้นขวางนางได้ไหม นางก็พยายามที่จะทำตัวให้เป็นลาหูลาภะก็คือทำตัวที่จะต้องมองนอกกรอบทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่เหมือนใครพยายามที่จะหักกฎหักเกณฑ์หักด้ามพาด้วยเถาหรือเปล่าเนาะเพราะฉะนั้นกฎเกณฑ์ใดๆมากักขังนางนางรู้สึกเจ็บปวดใจรู้สึกที่จะไม่อยากทำตามในสิ่งที่เป็นกฎเกณฑ์ของสังคมนะครับไปดูต่อในเรือนของปัตตนิครับปัตตนิคือคู่ครองและหุ้นส่วน คู่ครองและหุ้นส่วน ดาว6ดาว8ย้ายอยู่ในเรือนของตนุและลาภะ นางบอกว่า Queen of This นะครับนางก็ตั้งใจไขว่คว้านางตั้งใจอยากจะทำอะไรนางต้องทำให้ได้นางต้องใช้นกคู่ความสามารถนางจะต้องส่องบางครั้งบางทีเนี่ยถ้านางมีแฟนนางมีคู่ครองนางได้ไปรักใครสักคนนางก็จะต้องทำตัวเหมือนกับเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้วก็คอยส่องคอยจิกอยู่ตลอดเวลานี่เธออย่านอกใจฉันนะนี่เธออย่าทำให้ฉันเห็นว่าเธอทำอะไรที่มันอยู่นอกสายตานะ ไม่ได้เพราะฉะนั้นเธอต้องทำงานต้องขยันทำตามทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการนะครับส่องปี๊บโหดไหมครับไปดูต่อที่เรือนมรณะแล้วเรือนมรณะของส่องปี๊บล่ะครับจะว่ายังไงดีมีดาวเกตซึ่งดาวเกตเดี๋ยวก็จะย้ายเข้าสู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนละเนาะ นี่ครับทุ่มเทใจอะไรไปก็อยากจะได้ให้มันเต็มที่ทำอะไรไปก็อยากจะทำแล้วให้ได้ผลลัพธ์ตอบแทนคืนขึ้นมาบางครั้งดาวอังคารอยู่ในเรือนของกัมมะดาวเกตมาอยู่ในเรือนของมรณะปุ๊บเกิดความน้อยใจฉันทำทุกสิ่งทุกอย่างฉันทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างด้วย Nap of the Dead แต่การที่ได้รับกลับมา reaction กลับมานั้นมันเป็นไปตามที่ฉันต้องการไหมบางครั้งท่านก็รู้สึกเศร้าใจที่ฉันทำอะไรไปตามใจที่ปรารถนาหรือช่วยคนหรือทำอะไรที่เต็มความสามารถของฉันแล้วแต่ มันไม่ได้อะไรที่ตอบแทนกลับคืนมาเลยส่องปี๊บรู้สึกเศร้าใจเหลือเกินเนาะ การทุ่มเทใจไปมันทำให้ฉันไม่อยากจะทุ่มเทบางสิ่งบางอย่างให้กับใครอีกต่อไปแล้ว enough is enough ใช่ไหมครับและเรือนสุภะครับสุภะเองนั้นไม่มีดาวนะครับแต่ภัยที่ได้ออกมานั้นคือเรื่องของความขัดแย้งครับผมปัญหาต่างๆอาจจะเข้ามาลุมเล้าในชีวิตแต่ส่องปี๊บก็คิดว่าด้วยตัวเองมีดาวที่อยู่ในเรือนของสุภะแล้วก็โยกเล็งเข้ามาหา แปะลาภะเป็นเรื่องของไหวพริบแล้วก็ศาสตร์ชะเนาะเรื่องของคนรอบข้างที่แบบว่านัวเนียนัวเนียตีรันฟันแทงกันอยู่นางจะต้องจัดการทุกสิ่งทุกอย่างนางจะต้องเป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์กำหนดเกมนี้ให้อยู่ในมือของนางให้ได้นะครับและกรรมะคือเรื่องของการกระทำครับผมการกระทำเองเป็น30ในแง่ดีแบบ ส่องปี๊บจ้าไม่ใช่ส่องปี๊บสิจ้ากาสลองกาสลองเธอจะต้องเป็นคนที่แบบว่า จิตอาสาต้องช่วยคนนู่นนี่นั่นแต่ในใจด้านลึกๆของส่องปี๊บล่ะครับเธอบอกว่าอะไรครับเธอบอกว่า มันเย้ยวนใจเหลือเกินฉันไม่พอใจในสิ่งที่มันมีอยู่ในตอนนี้เหลือเกินเหมือนกับว่าหญ้าปากคอกหรือว่า เอาไหม เหมือนกับผู้หญิงคนนี้เป็นสองปีเอาไหมอยากได้เหรออยากได้เข้ามา ฉันทำให้เธอขนาดนี้แล้วแล้วเธอ ไม่ตอบสนองสิ่งที่ฉันต้องการฉันเป็นจิตอาสาขนาดนี้แล้วทำไมฉันต้องทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างไปให้เธอด้วยฮะฉันก็ไม่เข้าใจ อยากได้เข้ามาสินะฉันก็ท้าแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนาะส่องปี๊บ เนาะนี่คือไพ่ที่เป็นด้านมืดด้านร้ายของนางและถ้าเป็นลาภะล่ะครับถ้าเราพูดถึงเรื่องของลาภะดาวราหูย้ายเข้าสู่ในเรือนของลาภะละนางก็ต้องมีความโลภเป็นธรรมดาถูกไหมจิตของนางนางต้องมีความโลภเป็นธรรมดาแต่ไพ่ของนิโคออกมาว่าอย่างไรครับมาออกว่าเป็น Eight of Cup นะครับก็ต้องอดทนอดกั้นเนาะอดทนอดกั้นต่อสิ่งที่ฉันคิดว่าลาภะมีดาวราหูย้ายเข้าฉันก็ควรจะได้ลาภฉันควรจะได้สิ่งที่ดีๆฉันควรจะได้ถูกหวยอะไรประมาณนี้แต่บางสิ่งบางอย่างน่ะมันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันยังต้องอดทนฉันยังต้องกล้าหาญเพื่อพบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ฉันเองยังต้องทำตามกำหนดกฎเกณฑ์ที่สังคมเขาต้องการบางทีฉันเองก็อาจจะต้องรู้สึกว่าฉันถูกบังคับหรือเปล่า นะ แต่สิ่งที่ได้มาฉันพึงพอใจไหมหรือเขาบังคับให้ฉันต้องเอาสิ่งที่ฉันมีไปแลกกับสิ่งอื่นใดนี่คือเรือนลาภะของนางและเรือนสุดท้ายของสองปี๊บครับผมสองปี๊บเองวินาศวิสานสะแปลว่าพังทลายและไก่โพนนะครับจริงๆแล้วในใจของนางเองเนี่ยไม่อยากให้มันเป็นดาวอะไรที่อยู่ในเรือนวินาศะหรอก นางอยากจะได้ในสิ่งที่นางไขว่คว้านางคิดว่าตำแหน่งนี้แหละ King of Wands ตำแหน่งนี้แหละโต๊ะตัวนี้แหละ คทาอันนี้แหละหรือเงินก้อนนี้แหละอะไรก็ตามสิ่งนั้นคือสิ่งที่ฉันต้องการฉันควรจะมีสิทธิ์มีเสียงฉันควรจะมี ความเป็นเจ้าของในสิ่งที่ควรจะเป็นของฉัน แล้วเธอล่ะ กาสรอง เธอทำอย่างนั้น เพื่ออะไร นี่คือด้านมืดของนางนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการทำนายแบบด้านมืดคุณคนลัคนาราศีกรกฎครับตอนนี้คุณเป็นอย่างนี้หรือไม่คุณเป็นคนที่ อยากทำอะไรก็ทำถูกไหมครับอยากจะทำอะไรก็ทำคุณเป็นคนที่ปึ๊บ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 เราจะทวนกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับแหมยังกับละครหลังข่าวกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณกาสรองครับ นี่คือด้านมืดของคุณนั่นคืออยากทำอะไรก็ทำฉันมีจิตใจที่แน่วแน่กล้าหาญฉันอยากได้ฉันต้องได้ฉันมีใจที่รุ่มร้อนเหมือนกับเปลวไฟที่ร้อนแรงนะครับดังแสงของพระอาทิตย์ที่ส่องมาฉันไล่ล่าตามหาสิ่งที่ฉันตามหาฝันส่วนเรื่องคนรอบข้างนั้นเหรอฉันก็รู้สึกเบื่อหน่ายเต็มทนเต็มทีละบางทีนั้นอย่ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของฉันมากจนเกินไปนะครับวุ่นวายกับชีวิตของฉันมากจนเกินไปฉันก็มีสิทธิ์ที่จะตัดขาดกับเธอได้ทั้งสิ้นนะครับและก็ในเรื่องของปุตตะบริวารฉันเองคิดว่าฉันควรจะได้ ทำในสิ่งที่ต้องการฉันเองอาจจะต้องบังคับบริวารของฉันทำอย่างนู้นทำอย่างนี้นะครับและปุตตะเมื่อกี้คือพันธุใช่ไหมครับพันธุคือเรื่องของการอะไรเอ่ยการบังคับทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์และปุตตะฉันหวังไว้ว่าสิ่งที่ฉันฝันไว้จะได้มาแต่บางครั้งฉันก็โลภมากจนเกินไปเพราะฉะนั้นฉันก็จะต้องแบบว่า พอดีพอดีนิดหนึ่งนะแล้วก็เป็นเรื่องของอริครับการไม่อยู่ในกรอบกฎเกณฑ์ต่างๆนานาประมาณนั้นกฎเกณฑ์ห้ามนางไม่ได้กฎระเบียบทำอะไรไม่ได้กับนางนางพยายามที่จะระเบิดกรงนี้ทิ้งและในเรื่องของปัตตนินางก็รักใครชอบใครนางก็จะจิกอย่างเดียวนะครับนางก็จะเฝ้าดูอยู่ตลอดเวลาเนาะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมรณะเมื่อให้ไปทั้งใจแต่ให้กลับมาน้อยนิดนางรู้สึกเสียดายสิ่งที่ให้ไปนะครับและในเรื่องของสุภาความสุขความเจริญนางรู้สึกว่าทุกวันนี้นางอยู่ในสังคมที่มีความ แตกแยกนางเองก็ต้องอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกฎระเบียบของชีวิตของตัวเองและการกระทำของนางก็คือการที่จะต้องลุยแหลกไปเพื่อให้ได้ในสิ่งที่นางไขว่คว้ามาสุดท้ายแล้วนางอาจจะต้องเป็นคนที่กำหนดกฎเกณฑ์ชีวิตของใครก็ได้หรือนางอาจจะพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วในขณะนี้แล้วก็ประคองชีวิตกันไปก่อนนะครับและก็สุดท้ายแล้วสิ่งที่มุ่งหวังในบั้นปลายชีวิตอาจจะได้มาในวาระสุดท้ายหรือว่าในบั้นปลายที่กำลังจะมาถึงนี้สิ่งที่นางคิดไว้ตำแหน่งที่นางคิดไว้ความสำเร็จที่นางคิดไว้ต้องได้มาแน่นอนนี่คือด้านมืดของส่องปี๊บสวัสดีครับ